สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาอัปเดตบ้านใหม่ของอิรายูกิค่ะ ว่าสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศรอบบ้านดีมากๆค่ะ feel อย่างกับคาเฟ่เลยนะคะ ถ้าสร้างเสร็จคงสวยมากๆค่ะ เราไปรับชมพร้อมกับแม่อุ้ม พานำชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ยพี่น้องไอ้หลังคาข่อยที่แล้วกับบ่แล้วย้อนฝนตก ให้ดูบรรยากาศยามเช้า วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งทำกับข้าว เรา มื้อนี้ได้ กุนเชียงกับปลาหมึกทอดใส่บาตร เราทำธุรกิจอะไรแล้วก็ ใส่บาตรได้สิ่งนั้น ถ้าเราเฮ็ดธุรกิจอาหารก็ เอามาเฮ็ดใส่บาตรใส่ นานๆแม่อุ้มจะได้อยู่บ้านแบบ full option นานๆจะได้หยุดแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเพิ่นก็แบบ จะเพิ่นมาเมื่อใดแน่สิแม่มื้อนี้ฝนตกโชคดีนะที่เพิ่นมา ดาวเรืองเอาลงแล้วสวยมากนี่ค่ะนี่นี่นี่สวนหอม นี่วาสนาเบิ่งพ่อต้นวาสนาได้พ่อ เอาลงใส่วะ ใส่กระถางไว้ก่อนบ่ สวัสดีค่ะฝนตกพายุเข้า นอนดูไหลแม่อุ้ม แมนค่ะอยู่นี่ก็ปล่อยๆแต่ว่าฟังทั้งผุ่นทั้ง ผุ่นแจ้งเลยเด้ค่ะ เช้าตกเถินเห็นนายสร้างข่อยได้เข่างานหลังค่าข่อยก็จะได้คืบหน้าสวัสดียามเช้าอากาศดีจังสดชื่นแมนค่ะมาดูพืชพันธุ์เห็นบ่นี่ต้นสนฉัตรต้นนี้มันงามก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเอาไว้หน้าบ้านสักสองต้นแล้วก็จะเอาไว้ตรง มุมนู้นมุมที่ทำอ่างล้างมือ เอาไว้ระว่างกันหน้าห้องน้ำบ่พ่อ ให้มันใหญ่คุ้มหน้าห้องน้ำมันก็เป็น location ที่ดีซาเล้งครับโอ้ยตาไปเห็นหงกันยังน้ำกลนนะลูกแหละ สวนหอมนี่ก็ เป็นอะไรที่สวยเลยนะคะ ได้การได้การสวนหอมคือจัดสวนได้ดีอ่ะได้สวย มันเป็นพุ่มว้ายอย่ามาเหี่ยวอีพอกูซาเล้ง อยากรู้ว่าอันนี้คือถ้วยอะไรถ้าไม่โอเคเอาทิ้งได้เลยไหม เอามางุ้มใส่ต้นอันนี้ข่อยอยู่นี่ เอาอยากเอาไว้หลายๆอยู่ค่ะสวนฉัตรแต่ว่าแต่ว่าคือดอก มัน เป็นไม้ใหญ่นะสวัสดียามเช้าค่ะทั้งบ้านที่ฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนค่ะลงมาอีกแล้วค่ะ แม่นบ่ค่ะตอนนี้ภาคอีสานเฮากับ ฟ้าเป็นน้ำอยู่ด้วยพี่น้อง เขาเอิ้นว่าฟ้าเป็นน้ำอยู่ด้วยเนี่ย ทีนี้ดูทุเรียน ทุเรียนเราเอาใส่อันนี้ไว้งามงาม แต่ว่าเวลาไปลงต้องพูนดินเด้อคือจังอยู่บันดุงเนี่ยเมื่อวานเขาไปสวนทุเรียน สวนทุเรียนที่บ้านดุงตอนนี้สวยมากๆนะคะผู้ใด ล่อปุ๋ยล่อ แบบหนึ่งเด้อเดี๋ยวก็ได้มาแล้วเห็นป่ะอันนี้ขนาดไปหาจิ้มมาข้างทางมันเกิดอยู่ข้างหัวข่อยเด้อนี่ อันนี้ไม่ได้ซื้อมาเด้อค่ะต้นนั้นแคบหน้านี่ เราจิ้มแถวที่มันเกิดนี่แหละมันเกิดธรรมชาติแล้วก็จิ้มมาใส่กระถาง แล้วก็เอามาใส่ปุ๋ยเบิ่งดูละไงล่ะเบี้ยน้อยๆเดี๋ยวจิ้มบางเดือนที่แล้ว โตแล้วโตแล้วนะคะ มะเขือแบบ สมุน อันนี้ก็คือเอาลงอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้เดี๋ยวบ้านเสร็จจะได้เอาลงจะซื้อมาอีกอยู่ค่ะจะลงแบบเยอะๆเลย ข้างรั้วก็ลงดาวเรือง ดอกดาวเรือง เอาลงดินเรางามๆพี่น้อง นี่ ย่างเบิดแล้ว ต้นสนสนหอม ดาวเรือง นี่ คือตรงนี้เราจะจัดสวนอันนี้คือเพาะต้นกล้าไว้อันนี้ต้นมะเฟือง มะเฟืองเขาเสียไปปลูกอยู่หน้า สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่าน ดูมาเจอกันที่ วาย เค เค สมายกรีนตอนเช้าเช้า ให้ดูบรรยากาศยามเช้าฝนตกปล่อยๆเริ่มจะหยุดแล้วล่ะแดดเริ่มมาแล้ว เศร้าตกซะเด้อ ให้ผู้ขาได้เฮ็ด งานเฮ็ดสั้นต่อเนื่อง ให้น้ำมันได้ลด หน้าก็โอ้ยเข่าสู่น้ำบ่หวัดบ่ไหวพ่อจ๋าทำอะไรมั่ง
เครื่องคุ้ม
คนสวนข่อยพี่น้องผัวนี่แหละ อ๋อเฟืองเราเราเราหมักเฟือง หมักฟางแห้งไว้หมักเฟืองพอนะ เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยแบบนี้แหละค่ะเวลาปลูกต้นไม้ สวัสดีค่ะ
ขาดว่าได้
มันบ่ ฟางแห้งเอามาหมักให้มันเป็นปุ๋ยนี่ค่ะ นั้นเปื่อยดีๆสั่นแล้วว่า เลือดบ่ผัวข่อย ว่าแต่ยาเฮ็ดของตกใส่ต้นไม้ข่อยเด้อนายสร้างเฮ้ยขอลองหลายๆข่อยที่ปลูกเอาไว้เพื่อให้มันทันกันกับบ้าน พอบ้านเสร็จมันก็จะโตสวยพอดีไง ให้มาดูฝั่งนี้ค่ะถ้าต้น ดอกโมกมาลงเป็นแนวรั้วบ้านก็ดีนะคะ คอยตัดเอง Good morning มามี Good morning ค่ะสวัสดีค่ะ มักอยู่ได้พี่ป้อมแต่ว่ามันเป็น เพี้ยแหมหนูเคยปลูก หรือว่าหนูเลี้ยงบ่เป็นให้ต้นดอกโมกอะ ดอกแก้วจังสิ มักเป็นเพี้ยแหม เอามุมนี้ใช่ไหมคะ
แค่ให้ตรงกันพอดี
อ๋อโอเค มุมนี้นะคะ เราจะปลูกต้นไม้มุมนี้ เลือกเอาต้นใหญ่ได้มาลงต้นอยู่หน้าห้องน้ำเดี๋ยวไปปลูกหน้าห้องน้ำอีกต้นหนึ่ง เพื่อให้มันแบบสนฉัตรนี้ลงได้เรื่อยๆมันมันเป็นต้นไม้ที่สวยอะ มะขามครับขึ้นไปยังลูก มันได้บ่พอหินแห้งแสะ บ่เป็นอย่างดอกเดียว เอาออกกำลังกายกินกาแฟแล้วก็มา ใส่บาตรสองเท่าค่ะเด็กๆเขาก็แบบนอน อากาศดีอากาศน่านอนเด็กหน่อยเสื้อสีนอนเสื้อสีตื่นสีลุก ตีหนึ่งตีสองเขากับบ้านอนข่อยนอนได้สามสิบแปดรอบแล้วเขากับบ้านอนเด็กหน่อยเขาเคยนอนเด็ก ตีหนึ่งพูดแล้วก็จะค่อยหลับ ข่อยกับพ่อเยตูมไม่หลับแต่สามทุ่ม โทรศัพท์เหมือนอ่อนอ่อนไว้เพราะว่าดู YouTube เปิด YouTube บางคนสงสัยว่าทำไมไม่อุ้มอ่อนตลอดเวลาไม่ค่อยเปิด YouTube ค้างไว้เขาก็หลับ หมาก็เห่าเบิดเคยจะมาเห่าอะไรกระดอกกระเดีย หมาในเฮียนก็เห่าบัดนี้หมาข้างนอกก็เห่าทั้งเห่าทั้งหอน แล้วมาเห่าคนหรือเห่าผี เห่าอย่างมาขามเมื่อคืนนี่ทั้งเห่าทั้งหอน คนก็จะว่าอันขี่มอเตอร์ไซค์อันใดเบิดขึ้น จะว่าพากันเฮ็ดอีหยังบ่หลับบ่นอนสร้างอีหยังก็บ่รู้ หมาก็เห่าโคบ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 อันนี้เห่าซะบ่พอหอนน้ำก้นอยู่ <laughs> เกิดตื่นของน้ำตีนึงยังมีเสียงคนบอกกันนึกว่าเมื่อเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะบ้านเรากล้องวงจรปิดติดยาวมากสาดตั้งแต่ผีสาดสาดตั้งแต่ก่อไผ่มองนี่เด้อผีกล้องวงจรปิดขอยเห็นเบิดได้นี่มุมนั้นก็สาดตั้งแต่พุ่นเห็นพุ่นเห็นฮอดพุ่น ทางเขาบันจีดพุ่น มีทุกมุมกล้องค่ะ กล้องวงจรปิดที่นี่ประมาณยี่สิบตัวค่ะในออฟฟิศก็มีอยู่บ้านหลังโน้นก็เป็นตาสับปะรดเลยค่ะ พญตุ่มก็เป็นประเภทเปิดกล้องวงจรปิดดูตลอดเวลากันก็เลยได้อ่อน ว้าวมีอันนี้ด้วยมีมีกิ้งเกลือ แสดงว่าสภาพมันได้เด้เนาะสวัสดีตอนเช้าค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาฟังแม่อุ้มจมย่ำมือเศร้า มาจมผัวมือนี้จมมันซุ่มบลับบ่นอนค่ะแต่ว่าสางเอียง ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เบิดขึ้น มาสั่งกันยางคุย มาหากันอยู่เบิดขึ้น แต่ว่าเสียงไผ่ละ นี่เขาต้องปลูกอย่างนี้ใช่ไหมอุ๊บเขาปวดหัวมาถึกไอ้ฝนน้อยเดียวแต่แม่งกับม่อมบางเด้อนี่ก็ได้
มันก็กาแฟ
โอ้ยพญตุ่มผมจะขึ้นโลนคักเถอะ
อืม
โอ้ยหัวตาฉายกล้องไปเห็นผัวสัวทั้งหัวงอกทั้งหัวเดือน
คนเฒ่า
<laughs> แล้วว่าไม่อุ้มใส่ตัว <laughs> โอ้เอาไปชุบใบดอกค่ะพี่ต้นไม่ต้องห่วง <laughs> แมนอยู่เป็นตาย่านอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้เรามีแบบที่เก็บดีๆก่อน สมบัติพระสถานอีหลาทั้งนั้นแหละอยู่น้ำแม่อุ้มก็ได้ พอคอยไปพอคอยมาเห็นไหมแนวบ้าน มันบ่มีคนอยู่ เออเลิศเอามันที่หายใจได้บ่เจ้าก็ขี้ดินเหนียวมาใส่มันแทะ
ได้
ฝนตกบ้านพี่ตอนนี้หอยทากออกอาละวาดทั่วเลย คันมันเมืองนอกเขาอ่อนจีได้ป่ะเนี่ยพี่ป้อม มันกินได้ไหม อ๋อวิธีการปลูกต้นไม้ของพ่อตุ้ม เอาครับ เราว่าเราปลูกวิธีนี้เนาะเราใส่เฟื่องเนา เป็น อาหารพืชเดี๋ยวตั้งตัวได้แล้วเดี๋ยวปุ๋ยเรามาเราก็จะฉีดปุ๋ย
เป็นอาหารพืช
เป็นหยังเอาไว้ให้หยัง
คุมหน้าดินคุมดิน
ทำไมใช้ฟางเน่าอ่ะ
คุมดิน
อธิบายหน่อยค่ะทำไมใช้ฟางเน่า
ให้มันชุ่มชื้นแล้วไม่เป็นแก๊สทั้งฟางเน่า
อ๋อ คันฟาง
ฟางเน่ามันจะไม่เกิดแก๊ส ถ้าฟางใหม่มันจะ
อืม
ตัว มันจะหมักได้ ตัวมันจะเกิดอาการหมักยุยุหักพืช
อืม
มันเป็นแก๊ส
อืมอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคะ เจ้าจบหยังจบเกษตรสันบ่
ว้าว
เออเจ้าคือมีความรู้หลายเรื่องแท้ค่ะนะเฮ้ยเจ้าตัวข่อย โอ้ก็สวยดีนะดูเขาทำ เลิศ
มันเกิดความชื้น
เอาเสียกับเสียปะ
แล้วดิน
ผัวบ้านยังกะว่างสั่นละ
แล้วดินที่มันแข็งๆมันจะได้เปื่อย มันเป็นอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ คุณซาเล้งล่ะคะคุณซาเล้งจะปลูกต้นไม้เหรอลูก ผู้ลีตวนบักเลงมีสูผู้ใดก็ตีมันคักแท้ หนาหยับอับหยับมุนอับหยับทางกับผู้ให้อยู่
นี่ ไม่ได้ว่าจะปลูกต้นไม้อะไรเยอะ
เขาตีมันมันมันกัดหมาเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็ฟาดเอาฟาดเอานะ ระวังรากมันจะชอนเข้าบ้านนะคะแม่อุ้ม มันนั่น หากมันยาวอยู่ป่ะพี่เอ็ม รากมันยาวไหมพ่อ
ยาว
ยาวมากไหม แล้วมันจะชอนเข้าบ้านเราไหม
ก็ไม่แน่
เอาแล้วทำไมพ่อไม่บอกเรา
เอา พ่อทำตามนะตามคำสั่งไหม
เอา มันได้ไหมเนี่ย
แล้วเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไร
ถ้าหาปีสิบปีเพื่อ
โคนมันออกจะสิเหรอ แล้วแล้วหากมันยังยั่งบ่ปะเนี่ย
เออ เปลี่ยนโอ้
ไม่เราอยากแบบจัดบ้านใหม่ให้มันแบบ ขึ้นมามันเฟี้ยวสวยอย่างเงี้ย
ได้หรอ แบบจังค่อยเปลี่ยนเป็นต้นน้อยให้มันต้นใหญ่ขึ้น
แม่นปะ
เออสลับกันกันเลย
เอาแล้วมันจะดีตรงไหนวะเนี่ย คือพ่อบอกใครค่ะล่ะ
จะบอกที่หนัง
เอา พ่อใหญ่ฮะ
ผู้หนึ่งถือคำสั่ง
มะเฟืองไม่ใช่มะเฟืองค่ะอันนี้ต้นสนฉัตร
ละไม่เป็นไร
สนฉัตร
แล้วเปลี่ยน
บ่เปลี่ยนล่ะคอยก็จะปลูกแล้วแบบให้มันแบบ เป็น feel อารมณ์แบบ บ้านอังกฤษเลยสิวะ อันนี้เป็นสนฉัตรนะคะ จะไม่ให้ต้นใหญ่มากดิ
อืม ในก็นี่ก็ได้
นั่นบ่
ทำต้นพ่นนั่นแหละจังเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นต้นอะไรอ่ะเวลาแก่มันออกบริต้นบ่
เปลี่ยนเป็นสนจัดที่เราตัว
<laughs> มันเป็นต้นสูงชะลูดขึ้นมันปะ
แม่นตรง
มันจะเป็น feel นี้ค่ะนี่นี่อยากได้แบบนี้ไหมอยู่หน้าบ้านยังสิไหม
สองปีโอ้ สองปีผ่านไปจะประมาณนี้
อ่า อันนี้ปีกว่าปีหนึ่ง
สิบปีนะอยู่ประมาณนี้
อ่า เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใช่ไหม
อืมโอเค
ถ้าเป็นมันก็จะเป็นที่รากที่หน้าบ้านมันบ่เนี่ย มันบ่
แม่น
อืม ทางสั้นต้นนั่นสิปลูกใกล้ห้องน้ำบ่คะนะการเปลี่ยน หรือยังไง
มันต้องปลูกนั่นคือ
นั่นบ่
ปลูกสวน ไว้ก่อน ใจเย็น
เอาไว้ใส่อีก
ใส่กระต้านี่ดิ
ปลูกใส่กระต้าไว้เตี่ย
มันถือบ่แล้ว
สองต้นนี้กะว่าอยากให้มันงามตอน
เออ
บ้านบ้านเสร็จจังสี่ไหม
มันก็สิประมาณบ่ถึงนี่ครับ
ปลูกลงกระถางใหญ่ๆแทนค่ะตามมุมบ้าน เดี๋ยวว่าเป็นอย่างเดียวค่อยก้นขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันน้อยอยู่เดี๋ยวแม่อุ้มอยากให้มันงามมือขึ้นเฮี้ยนมายังสี่ไหม เดี๋ยวจะค่อยว่ากันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันข้างบนนี้จะเป็นไม้กระถางหมดจะไม่เอาลง
โอ้
ต้น
มันต้องเป็นไม้กระถาง
แมนจะเอาพวกอ่า สนพวกนี้ก็คือ ขอจะเป็นกระถางหมดเลยจะเอากระถางสวยๆไปลง สวนไล่ยุงเราจะไม่ทำเยอะค่ะ แม่อมชอบฟิวสวนอังกฤษ คุณเลย ขอไก่ฝรั่งปลูกต้นใหม่เนาะนี่เห็นไหม เอาลงเลยใช่ไหมคะ เอาเลี้ยงในนี้ เลี้ยงในตะกร้า นี่ทุกคนเข้าตะกร้าหมดเลย จ้า จ้าอยู่ในหันละลูกออกมาแล้ววุ่นวาย อยู่ฟ้าไม่นอนทั้งคืนเลยเห่าตลอด ได้ยินพีเห่าข้างนอกกับเห่า ปลูกใกล้บ้านเกินไปค่ะรากยาวมากค่ะเวลามีลม อ๋อค่ะ หากมันยาวคักติแม่สวนฉัตรอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณความรู้ดีๆเดี๋ยว คืนเฮี้ยนไหมเราค่อยอาจจะเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวรอปลูกให้มันแบบ ได้ถ่ายรูปสวยๆเห็นไหม ไม่ได้ซีเรียสค่ะแม่ไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยว จะค่อยเปลี่ยนให้ให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วเราค่อยเอามาสลับสับเปลี่ยนเพราะมุมโน้นน่ะก็จะใส่ต้นไม้เพราะมุมโน้นน่ะตั้งใจจะจัด ตั้งแต่จะจัด feel คาเฟ่อเมซอนผลเด้มองที่นายสร้างเพิ่นอาศัยอยู่ตอนนี้มุมนี้อาจจะเอาไปนู่นก็ได้ค่ะไปตกแต่งแถวนู้นก็ได้ แต่ตรงเนี้ยอยากให้มองมาแล้ววิบ้านแบบ มีต้นไม้มีต้นอันนี้วิน่ารักจังสิแหม <laughs> ผัวก็เลยได้เฮ็ดน้ำ เนื่องจากเมียมัก เห็นต้นนี้มันงามที่แรกก็ไม่ได้คิดอย่างได้ข่อยมากข่อยก็ ข่อยไปเที่ยวแบบข่อยว่ามันไปเที่ยวหรอกทำท่าว่าจะของไปเที่ยวไปงานน้ำลูกนี่ล่ะไปเห็นอยู่เขาข้อเขาอย่างมันบ่ล่ะ มันงามอยู่รีสอร์ทที่บ้านก็ปลูกค่ะอ๋อ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เสร็จ รออะไรเข้าที่เข้าทางรอจัดสวนตรงนี้ ให้มันดูเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วรอลาดปูนว่า อ่าเฮาลาดทางซีเมนต์ไปฮอดไสปลูกหญ้าฮอดไสเฮาจึงจัดสวนถือแต่ว่าไม้ใหญ่ตรงนี้คือไม้มงคลไม่อุ้มมาไว้หน้าบ้านนะคะต้นคูนต้นอ่า มะยมต้นมะขาม เอาไว้หน้าบ้านเบิดเลย ให้ดูบรรยากาศตอนเช้าฝนพรำๆฝนลิ้นแต่ว่าฟังผุ่นแดดออก ปู่เอ้ยปีนี้อันงวดนี้มาโปรดมาผายอีกนะเด้อให้โชคให้หมานอีกนะเด้อผู้ใดเห็นแล้วค่ะมื้อนั้นสามศูนย์หยังสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ซื้อกลับไปกลับมาเด้อซื้อบ่กลับสิตับแตก ต้นเหมือนต้นงอนไก่ดอกเขาจะโรยไหมเนี่ย ได้เอาปุ๋ยมาฉีดปุ๋ยกันนั่นมาหอดเลยสิเอาปุ๋ยมาฉีด
ต้องตัดดอกออก
เหรอ มามันก็ไม่สวยสิถ้าตัดดอกออกอะ
ต้องทำเสาด้วย มันไม่ออกน้ำ
แม่นบ่ อ่าโอเคเดี๋ยวให้ปุ๋ยมาก่อนต้นแผ่บารมีหรือต้นหูกระจงต้นใหญ่มากค่ะต้องแต่งไม่ให้สูงมากค่ะที่บ้านก็ปลูกปลูกใกล้บ้านระวังรากต้นไม้พื้นบ้านแตกนะครับขอบพระคุณค่ะอันแม่อุ้มมันเสียวออกอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ามือขืนเฮี้ยนไม่อยากให้มันแบบฟิวแบบบรรยากาศ มีอุ้ยต้นไม้น่ารักไว้ถ้าถ่ายรูปยังสี่แม่แม่แม่ มากกับสิได้ถ่ายรูปมีวิวถ่ายรูปยังสี่แม่ค่ะ คือเราคิดเผื่องานวันที่เราจะขึ้นบ้านใหม่ <laughs> ไม่ได้คิดเผื่ออย่างอื่นเลย เพื่อแบบอุ้ยมุมนี้ถ่ายรูปแต่จริงๆแล้วอ่ะ ข้างบนอ่ะ จะเทไอ้นั่นหมดเลยนะตรงนั้นอ่ะมันเป็นพักได้เนี่ยมองเห็นเห็นว่าทางขึ้นเฮียน เสียนลาดไอ้ สีเฮ็ดหินขัด แต่เอาจะเอากระถางต้นไม้ว่าจะทำซุ้มดอกไม้ทางเข้า
คือบ่คือหรอก
เป็นยังอ่ะ
ต้นมะขามบ่คือหรอก
เป็นยังอ่ะเฮ็ดให้เนี่ย
มันหก
บอ ขาวเดี่ยวเอาไว้ถ่ายรูปช่วงขึ้นเฮียนไหมแหมให้เพื่อนเห็นเอาซื้อที่มันเป็นนั่นนั่นมาแล้วแหม แล้วเขาค่อยเอาออกก็ได้ เอาผัวคืออารมณ์บ่อาจน้ำวะ อารมณ์บ่ศิลปินเลย เนาะมาขำเนาะ
มันลกค่ะมันลก
มันไม่ได้ลกคือทางบันไดขึ้นบ้านแหมอยากเอากระถางแล้วแบบที่เขาจัดไอ้นั่นไว้แล้วอ่ะที่โค้งๆอ่ะเป็นพวงชมพูหรือเป็นพวง
สมบัติทัศนียภาพเป็นอย่าง ผมไปอยู่ป่าพุ่น
เอา คนหนึ่งเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปแหม่ ห้วยคอยคิดถึงมือที่ข่อยสิขึ้นเฮียนใหม่ข่อยเว้าอยู่นี่ เขาจะให้มันจัดมาโค้งพอดีทางขึ้นบันไดอย่างสิแม่
เที่ยงมันอยู่ไปอยู่ในป่าอยู่
ข่อยชอบแบบความเป็น feel แบบ แต่มากข่อยก็มักหนังแขกแล้ว แบบเลียนลี่กันสิแม่ ห้วย <laughs> เอาความคิดมาตรงกันแล้วพี่น้องเพราะยายตุ้มแล้วมักสวนหกแบบนั้นค่ะ
โอ้นั่นสวนอยากสวนกิน
นั่นแม่เบิ่งสวนข่อยดีๆเบิ่งแล้วเอายังไปวางนั่น
โอ้ช่วงนี้ไปหน้าเบิดตุ้ม
อาญะอยู่ค่ะ
จะเคลื่อนที่ไปหน้าทั้งเบิดเลย
ข่อยว่าเขาเสียไปลงหน้าห้องน้ำมันสิแตกสันบ่ นี่ระหว่างระหว่างอันเนี้ยเพราะว่ามันมันโล่งไปอ่ะ เนี่ยระหว่างอัน แท่นพุ่นอ่ะเบิ่งแล้วอันเฮ็ดหลังค่ายแท่นน้ำแล้ว
เนี่ย
นี่ไหมมันจะสลับระหว่างต้นแคนาแล้วมาโอ้ลาดปูนแล้วอีพ่อกู
ล่อกันหญิง ล่อกัน
มันลงปูนหมดแล้วว่ะ
เออ ตั้งงานนะ
อ๋อ
มันว่าท่านจังหวะแตง เดี๋ยว
ใจร้อนค่ะ
เดี๋ยวร้อนมาได้ มันเลี้ยงได้โยขวางมัน เดี๋ยวมันกับติดงานเลย
หรือว่าจะเอามุมพุ่นวะ อู้นมันนี่บังกล้องมันปะ
พุ่นก็ว่าได้
เจอกำแพงอีกแหละ
ได้มากองหินอ่ะ
มังกรเห็นบางเดียว
เออ
บ่มาหันสิเฮ็ดเป็น
ให้เขาจะเอาหินใส่
ใช้เหล็กแดดค่ะถ้าจะปลูกไม้เลื้อยสวยๆอันเสื้อที่เขาดัดมาแล้วแหมว่าสิเอามาเฮ็ดซุ่มไว้ ขึ้นแบบ ขึ้นเฮียนไม้ไว้คนมาถ่ายรูป
พอละมั้ง
ที่แบบมันเป็นกระถางสองฝั่งแล้วก็ที่เขาทำดัดมาแล้วมีต้นไม้มาแล้วสิแหมอยากได้มือไว้ถ่ายรูปมือแบบจากอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เอาออกก็ได้
เมื่อเดียวนี้นะ เสียเงิน
เอาความสวยงาม ถ้าท่านจะเอามาเลี้ยงให้ข่อยตอนนี้แล้วดัดไว้ตอนนี้เลยถ้าไม่อยากเสียเงิน เอาเขาไม่คุยด้วย เอาแล้วมักโล่งๆกับสร้างแล้วเถอะกัน แม่แม่จะไม่มีที่ถ่ายรูปไง เราจะไม่ต้องใช้ backdrop หรือจะจัด backdrop
นี่เรียวตัวนั้นไม่อยู่หม่องจัดงาน เป็นสวน
ไม่
เป็นสวนนี่ขอไปก่อน เตี้ยยังข้างเตี้ย
<laughs> ต้นแผ่บารมีใหญ่รากยาวปลูกห่างๆนะคะค่ะต้นต้นแผ่บารมีมีแต่หน้าบ้านค่ะพี่นี่เรากับพูน อยู่ข้างโรงครัวแต่ตรงนั้นเราจะทำโรงครัวแบบเก๋ๆนะคะหาหาเงินหาทองอีกก่อนจากปีสองปี ให้เฮี้ยนแล้วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะตัดแผ่บารมีนี้คือเอาไว้หน้าบ้าน มันเป็นโฮมเป็นเงาฮะแบบจัดสวนหมองนี้อย่างสินะ วันนี้หมองนี้ก็มีอีกต้นนึงค่ะบ่เอามาบ่เอามาใส่อีกแล้วเฮี้ยนเพราะว่า รู้สึกว่า มีสองโฮมสำนีพ่อพ่อหมองนี้หลังจากที่เฮี้ยนแล้วแล้วก็จะลื้อลื้อออก ปีหน้าฟ้าใหม่ก็สิได้อัน ลงเสาเอกเสาโทเพื่อที่จะ ตอนนี้จะเป็นครัวแบบทำกับข้าวได้ด้วยแล้วก็ ปาร์ตี้สังสรรค์ได้ด้วย ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวให้เด็กๆมาจัดให้ นี่ กว้างได้เฮี้ยนอีกเป็นหลังคนนี้เนาะพ่อแม่นบ่มองเนี่ย หรือพ่อ พ่อ มองนี่เฮี้ยนเฮี้ยนได้อีกเป็นหลังคนนี้เนาะ ไม่ตอบค่ะไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะไม่ได้ยินค่ะเนื่องจากหูชา นี่ก็เขายังเห็นอย่างบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันยังเละอยู่ มาจะทางรถเขาออก อ้าย ก็มาเละแต่พี่น้องเอ้า เวอะ บักมีเออโต๊ะขี้ตม โอ้ย นี่ค่ะ นี่ต้นแค่หน้าอู้สวย ต้นบักมี่ต้นบักม่วง กับประมาณนี้ค่ะหลังบ้านเขาจะเอาอันนี้ไว้ เพราะว่าตรงนี้เป็นทิศตะวันตก มันจะ แดดมันก็จะล่ม นี่ฟังนี่เง่าได้เฮี้ยนอีกเป็นหลัง เง่าเลยเห็นเงาๆ แล้วก็เป็นแบบ ที่พักด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นที่แบบ กินข้าวกินอะไรด้วย แล้วก็เอาไว้ทำครัว แต่มันจะเป็นครัวชั่วข้าวมือเฮาขืนเฮี้ยนใหม่ แน่นอนหมองนี้ ทำอยากทำกินหมองนี้แน่นอน แม่ครัวเพิ่นก็สิได้เฮ็ดหมองนี้ สิเอาแต่นั้นสิเอาโต๊ะ คือสิบอกโต๊ะจีนแบบมันสำเร็จรูปเกิน มัน สิเฮ็ดครัวทั่วทีบของเฮานี่แหละคุณแม่หมองนี้ได้เป็นหลังพ่อหมองนี้ว่าแม่นได้หลังสองหลังมันบ่เฮียน แม่นว่า ยาวเลยเด้เนี่ยค่ะ เบิดหลายอยู่ที่นี่ก็ <laughs> ได้ไปก็สิเฮ็ดไปฮอดเป็น หมองอยู่หมองเศร้าแต่ข้างหลังตรงนั้นอาจจะเอามาปลูกเพิ่มเยอะ แต่มันใกล้กำแพงกำแพงฝั่งทางนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะล้มเหลวไม่ล้มเหลวอยู่เราทั้งตอกเสาเข็มทั้งอะไรทำทุกอย่าง แพรบารมีเอาไว้แต่ตรงนี้เอาไว้หนา คาเฟ่เขาเนี่ย ตรงนี้จะทำเป็น feel คาเฟ่ไว้แบบต้อนรับแขกนะคะ มีช่วงนี้ก็จะทำครัว ข้างหลังนี้ก็จะทำแบบห้องนอนใหญ่ๆไว้ให้นอนแบบ นอนเล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนหย่อนใจ เวลาแบบแม่แม่มาหาอาจจะมีห้องน้ำในตัวด้วย ตรงนี้ คือแบบ ทำครบไว้ เนาะบ้านเราเป็นบ้านเติมฝันเกิดจาก เกิดแรงบันดาลใจจาก มาลัยพวงแรกมาลัยพวงเล็กที่ บอกกันไว้ว่าเฮ้ยเราจะเก็บไว้ทำบ้านปลูกบ้าน ตั้งแต่สื่อทีสื่อทางไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเก็บหอมรอมริบมาหลายปี สี่ปีได้ สามสี่ปีเขา เราก็จะต้องต้อนรับแม่ๆที่มาเยี่ยมเยียนเราเป็นอย่างดี พี่ๆแม่ๆซุ้มไหนที่ติดตามยุกีมาตั้งแต่ น้อยๆแล้วก็ตั้งแต่เขาอยู่ในวงการหมอลำแล้วก็สนับสนุน บ่ว่าสิเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือเป็นมาลัย คนละเก้าบาทสิบบาทหรือคนละหลายกว่านั้นก็ได้เห็น ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตน้องนะคะตั้งแต่ อ่า บ่ทันได้มีหยัง จนนี่แหละค่ะ อันนี้จริงๆคือ ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะแบบ อยากให้เรียกว่าบ้านเติมฝันของแม่ๆน้องยูกิทุกคน ตั้งแต่สื่อทีสื่อทาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ ก็เลยจะทำตรงนี้ต้อนรับแบบ ขับสู้แบบให้มันดีๆหน่อย เพิ่นมากอะให้เพิ่นได้แบบเอ้ยมีหมองปาร์ตี้หมองกินข้าวหมองพักผ่อนอย่างสินะคะ มันเละไหมอะตรงนั้นเดินได้ไหม เขาที่ยาวไปทั้งหมดขยันมื่น มันก็เด้อ บางหนีสร้างเพิ่นก็เอาไว้ใส่กินข้าวกินน้ำย่ำเว้นพักผ่อนเก็บของในห้องนี้พร้อม ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจและก็การติดตาม
บ้านใหม่น้องยูกิน่าอยู่มากๆเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากเลย และแม่อุ้มก็จัดสรรจัดโซนได้อย่างดีมากค่ะ เป็นบ้านเติมฝันเติมความรักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักอีหลายูกิทั้งหลายนะคะ สีเขียวที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจาก วาย เค เค Smile Group และแม่อุ้มทิติรัตน์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ